สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา มุกดาดูดวงไพ่ยิปซีเนาะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตาม ไลน์ที่ยายให้ไว้เนาะ หัวข้อวันนี้ เรากับเขาจะไปกันรอดไหม คนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนที่คบกัน <coughs> คนที่กำลัง มีความรักกัน เรากับเขาไปกันรอดไหม ใช่คู่กันหรือเปล่า ยายขออนุญาตแยกเป็นสองกองเพื่อง่ายต่อการทำนายเนาะ นะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานขอให้ความรักเราสมหวังขอให้สิ่งที่เราคิดเราหวังเป็นจริงยายเลือกด้านซ้ายกันแล้วกัน นะ หัวข้อวันนี้ คนที่เราคบอยู่ด้วยไปกันรอดไหมใช่คู่ไหมนะคะการดูดวงดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอาจจะตรงทั้งหมดก็ได้อาจจะตรงเป็นบางส่วนก็ได้นะคะมาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูกันก่อนเนาะ ว้าว10ถ้วยใบแรก10ถ้วยเป็นคู่กันนั่นเองคนธาตุน้ำว้าวว้าวว้าว9เหรียญ หลายท่านหลายคนอาจจะเป็นไม้อาจจะอยู่แบบเงาเงามาก่อน <coughs> คนธาตุดินนะคะ8ถ้วย บางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังเคยเลิกล้างเคยเลิกลาความรักไม่สมหวังนะคะคนธาตุน้ำ The Fool หลายท่านหลายคนอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะ กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมาดูใบแรกกันเลยนะคะเรากับเขาใช่คู่กันไหมไปด้วยกันได้ไหม นะคะ กำลังคิดกำลังแผนเขากำลังคิดกำลังแผนเขาบางครั้งบางที เขาคิดอะไรสักอย่างในหัวเขาแต่เขาก็ยังมีเราในส่วนร่วมนะคะ เงินเงินทองทองหรือการเดินทางหรืออยากจะลงทุนหรืออยากจะทำอะไรสักอย่าง นะคะใจเย็นๆหนึ่งดาบ เขาตัดสินใจแล้วเราคือคนที่ใช่ เราคนที่เขาเลือกนะคะ เขารักนะคะ5ดาบ บางทีอาจจะพึ่งพากัน ไม่ได้บางทีอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องเครียดมี เรื่องทะเลาะกันพึ่งพากันไม่ได้นะอาจจะเคยผ่าน บางคนอาจจะนิ่งเงียบหันหลังใส่กันเนาะนะคะ ใจเย็นๆ คนคนนี้เขารักนะ เขาทุ่มเทกับเรานะจริงๆ เขาทุ่มเทกับเรา เขามีเงินเขาก็คิดอยากจะทำโน่นทำนี่ อยากจะทำเพื่อเรา เขา ทุ่มเทกับเรามากนะคะ10 เหรียญ ความรักของเขาอาจจะเคยอกหักผิดหวัง หรือว่าอาจจะเคยโดนหักหลัง หรือว่าอะไรสักอย่างเขายังระแวงอยู่ เขายังไม่ไว้ใจเรา เขายังคิดอยู่ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไปต่อได้ไหม เขาก็คิดนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยมีความรักหรือว่าชีวิตครอบครัวชีวิตรักเขาอาจจะเคยเจ็บปวดมาก่อน นะคะ บางทีเขาก็ระแวง บางทีเขาก็ยัง ไม่มั่นใจเลยกับความรักที่เริ่มต้นขึ้นกับความรักที่ กำลังพบกำลังเจออยู่นี้นะคะ แต่ถามว่าเขารักไหม เขารักนะคะ <coughs> เขา support ดีมากเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อัศวิน ถือไม้เท้าอัศวินถือดาบ คนคนนี้บางครั้งก็ใจร้อนนิดๆนะ บางครั้งก็เหมือนไม่มีอะไร บางครั้งก็ใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆ สี่เหรียญตัวเรานี่คบ เพราะผลประโยชน์ไหมนี่ หลายท่านหลายคน อาจจะต้องการความรักต้องการเงิน เป็นไปได้หมดเนาะ <coughs> คิดถึงไหม คิดถึงนะ เราก็รักเขานะคะ ยินดีที่จะดูแล นะคะ คุณรักเขาคุณยินดีที่จะดูแล แต่บางครั้งบางทีคำพูดคำจาด้วยต่างคนต่างเป็นคนอีโก้ บางทีคำพูดคำจาไม่ค่อยจะลงตัวเลยนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอะไร คุณไม่แน่ใจเลยความรักครั้งนี้มันจะไปกันรอดไหม มันจะใช่คนที่เราตามหาไหม บางทีก็เหมือนจะใช่ บางทีเหมือนจะไปกันต่อยากเนาะ เด็กถือเหรียญ ตัวคุณคบผู้ผลประโยชน์หรือเปล่านี่ นะคะ ถามว่าเขาจริงจังไหม เขาก็จริงใจจริงจังนะตัวเรา บางครั้งบางทีเราเคยถูกหลอกถูกลวงมาก่อนหรือยังไงเราไม่ค่อยแน่ใจเลย ดูกันไปก่อนนะคะ โชคกำลังมาจังหวะกำลังดีให้อดทนนะ สิ่งต่างๆที่คุณกับเขาเริ่มต้นขึ้น ถ้าไม่อดทนมันจะมีปัญหากันให้อดทนนะคะหนึ่งไม้เท้าหลายสิ่งหลายอย่าง กำลัง เริ่มต้นขึ้นกำลังจะดีนะคะ ใจเย็นๆ เขารักนะ คุณกับเขาเป็นคู่กันอดทนถึงจะชนะ ไปต่อได้นะ ให้อดทน ถึงจะไปต่อได้ถามว่าคนคนนี้เขารักไหมเขารักเขาจริงจังนะเขายินดีจะ ดูแลเราทุกอย่างนะคะ ไพ่แห่งกาลเวลาออกมามันเป็นจังหวะและช่วงชีวิตมันเป็นเวลาของเรานะก่อนหน้านั้นอาจจะเคยอกหักผิดหวังหรือผิดหวังหลายๆเรื่องมาก่อน ตอนนี้มันเป็นจังหวะของคุณนะคะหลายเรื่องหลายอย่างคนที่เราใช้ชีวิตอยู่นี่ใช่คน ที่จะมาอยู่ด้วยกันนี่ใช่คู่ไหมไปด้วยกันได้ไหมไปได้นะคะ บางทีอาจจะแบกความรู้สึกหนักไม่ว่าเขาหรือเรา แบกความรู้สึกหนักคิดเยอะคิดมากเขาก็อาจจะคิดว่าคนนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะคิดว่าคนนี้ใช่ไหมบางทีความไว้ใจกันมันยังไม่เต็มร้อยยังระแวงอยู่ไอ้ตัวคุณก็ยังระแวงเขาอยู่ตัวเขาก็ยังระแวงคุณอยู่ ต่างคนต่าง เคยเจ็บปวดเคยเสียใจมาก่อน ก็เลยยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ว้าวหกถ้วยเป็นคู่นะคะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ ใจเย็นๆคุณกับเขาเป็นคู่กัน เนื้อคู่ ถึงจะแยกกันไป ก็ตัดกันไม่ขาดไปต่อได้นะคะ <coughs> เดือนนี้เดือน8เป็นเดือนของคุณหรือเลยจากภายใน 7-8 วันนี้อาจจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาก็ได้เขารักเขาดูยินดีที่จะดูแลนะดูแลใจกันดีๆนะคะคนคนนี้เป็นคนขี้เหงาเขามักจะ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้เป็นคนดีอยู่นะคะ ตามหัวข้อเลยเรากับเขาไปได้ไหมเป็นคู่กันไหมเป็นคู่นะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษาต่างอำเภอต่างจังหวัด บางคนคบอยู่กับชาวต่างประเทศเป็นไปได้ <coughs> นะคะ อาจจะทะเลาะกันบ้างมีปัญหากันบ้างนะคะตัวเขาบางทีใจร้อนเขาอาจจะเคยทะเลาะเคยเลิกล้างเคยหย่า <coughs> เคย จบความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยดีมาอาจจะเหนื่อยนะคะสามเหรียญเขาเลือกแล้วนะคะเขาเลือกคุณนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คนที่คนถามถึงว่าใช่ไม่ใช่ เขาเลือกแล้วนะคะเขายินดีจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเรา ถ้าใครยังไม่ได้พบได้เจอกันกำลังจะเดินทางมาเร็วๆนี้ถ้าใคร บางคนอาจจะพบเจอกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันและเขาลุ่มหลงเสน่ห์เรามากเราก็ลุ่มหลงเขามากนะคะ ไม่ว่าจะดวงการเงินดวงการงานเรา ธุรกิจต่างๆจากนี้ไปจะมีแต่เรื่องดีๆนะ ดวงการเสี่ยงโชคก็เด่น <coughs> การเงินเขาจะ support เราดีมากนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเขาจะทำให้มันดีบางคนอาจจะต้องการจดทะเบียนสมรสหรือเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือว่าการเดินทางไปต่างประเทศของคุณ เขาอาจจะเอาคุณไปต่างประเทศด้วยนะใครที่คบอยู่กับสายฝอ คนคนนี้เขาจริงจังนะบางทีอาจจะเป็นคนใจร้อนนิดๆ <coughs> บางทีก็เป็นคนนิ่งๆคนคนนี้เป็นคนมีฐานะ <coughs> ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลย ถ้าพูดออกมาก็เหนื่อย นะ Hanged Man ไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขาตอนนี้บางครั้งบางทีเบื่อเซ็ง สถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้มันเหนื่อยนะคะ10 ดาบ ใครที่เจ็บปวดเสียใจมา มันจะผ่าน มันจะจบ จากนี้ไปมีแต่เรื่องดีๆ จากนี้ไปมีแต่สิ่งที่มันดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นคู่กัน ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญขึ้นในไพ่ชุดนี้ 6 ถ้วยขึ้นเป็นคู่กัน 10 เหรียญคนคนนี้เขาจะ support เขาจะดูแลเรานะคะ บางคนที่เข้ามาดู <coughs> ไพ่ยายอาจจะเป็นไม้ก็ได้ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็เป็นไปได้นะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตกำลังดำเนินมาแบบถึงที่หมายแล้วถึงแล้วนะคะ ถึงจุดที่เรากับเขาจะไปต่อได้แล้วนะคะ หลายท่านหลายคน <coughs> กำลังตามหาคู่ คู่ของท่าน เขาคือคู่ของท่าน เขาคือคนที่กำลังจะมาใช้ชีวิตร่วมกับเรานะ10 ดาบ อะไรที่มันเจ็บปวดมันจะผ่านไปแล้วนะคะ เหลือแต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราคนคนนี้ เขาจะดูแลเขาจะรักษาเราไว้แบบอย่างดีนะ ถ้าถามว่าเรากับเขาจะไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ ไปต่อได้สิ่งที่เราอดทนมาตลอดมันกำลังจะดีนะคะ ใครที่เสียใจมาก่อนหน้านี้ ความรักของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางท่านบางคนหลายท่านหลายคน อาจจะมีเรื่องราวชีวิตที่มันเป็น toxic นะ อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งชีวิตของท่านจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะ จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จะไปต่อ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะจากคนที่เคยจนอาจจะเคยรวยก็ได้ จากคนที่ติดขัดอาจจะดีขึ้นก็ได้ จากคนที่เคยผิดหวัง ความรักครั้งนี้อาจจะมาเยียวยาให้เราได้เจอทางสว่าง ให้เจอคนที่ใช่ ให้เจอคนที่รักก็เป็นไปได้นะคะ หัวข้อวันนี้เราก็เขาไปต่อได้ไม่ใช่คู่ไหมไปต่อได้นะคะ ถึงเราจะเคยเสียใจเจ็บปวดมาแค่ไหนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าให้อดทนจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ออกมาทั้ง6ไม้เท้าเนาะความสำเร็จสิ่งต่างๆที่เรารอคอยสิ่งต่างๆที่เราทำมา มันกำลังจะเห็นผลนะคะ บางคนมีรักทีไรไม่ค่อยสมหวัง มีรักทีไรอกหักผิดหวังตลอดนะคะ ไม่อยากมีแล้วความรักเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะได้ กำลังจะได้กำลังจะเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ไพ่แห่งกาลเวลา ไพ่แห่งกาลเวลา ขึ้นมาที่ไพ่ชุดนี้ไพ่หกดาบหกดาบหันเรือหัวเรือเข้ามานะคะ ให้อดทนนะหลายสิ่งหลายอย่าง จะประสบความสำเร็จ บางคนท้อเหนื่อยรอคอย รอคอยก็จะได้ในสิ่งที่เราได้นี่ไพ่แห่งกาลเวลาหกไม้หกดาบ หันหัวเรือกลับแล้ว สิ่งที่เรารอคอยมาทั้งหมดมันจะได้แล้ว ทั้งๆที่บางคนอาจจะนอนไม่หลับฝันร้าย คิดไม่ตก <coughs> ใช่ไหมบางทีทำไมมันทะเลาะกันจังมันเหนื่อย มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะ ชีวิตของคุณจะผ่านพ้นไปให้ได้ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนจ้า